ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ที่ติดตามช่อง YouTube ของศรีธนญชัย168 Channel ด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของ งั่งหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตวัดชลประทานราชดำริอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ มีหลากหลาย ประเด็นหลากหลายคำถาม นะครับที่ ยังต้องศึกษานะครับในส่วนของงั่ง ก็ทำให้ พี่น้องวงการพระเครื่อง ก็เล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นนี่กับผมนี่เรียกได้ว่าเป็น คนแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับที่ทำคลิปวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงปู่ฤทธิ์นี่ได้ ลงทางช่อง YouTube นะครับผม งั่งหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่า มีทั้งงั่งตัวผู้และงั่งตัวเมีย แล้วก็มีการจัดสร้าง หลายครั้งหลายวาระ นะครับจึงทำให้เล่นกันเนี่ยสับสนนะครับแล้วก็ ข้อมูลก็บางรุ่นก็ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมงั่งหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย ด้านซ้ายมือนะครับเป็นงั่งตัวเมีย ส่วนด้านขวามือนะครับเป็นงั่งตัวผู้ นะครับเป็นงั่งด้านซ้ายมือเนี่ยเรียกว่างั่ง ตาแดงตัวเมียองคูนะครับส่วนตัวด้านขวามือจะเป็นตัวผู้องคูนะครับผมสังเกตดูเกตของงั่งนะครับจะหันสวนกันคนละข้างนะครับผมตัวเมียจะหันไปด้านขวา ตัวผู้จะหันไปด้านซ้าย นะครับ ความนิยมนะครับสำหรับงั่งสองรุ่นนี้นะครับตัวผู้เนี่ยทางด้านขวา จะมีราคาแพงกว่าแล้วก็จะได้รับความนิยมสูงกว่างั่งตัวเมียนะครับเพราะว่า งั่งตัวผู้นั้นเป็นงั่งที่หาได้ยาก นะครับแล้วก็มี ประสบการณ์พุทธคุณเนี่ยจากผู้ที่ได้ใช้บูชามาก็มีประสบการณ์ โชคโชนกว่านะครับจึงทำให้งั่งตัวผู้ของหลวงปู่ฤทธิ์นั้น มีราคาแรงนะครับผม ก็ นะครับก็ผมก็ขอพูดสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า งั่งหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย เอาอย่างนี้ก่อนนะครับว่า รุ่นแรกนะครับดังที่ท่านผู้ชมกำลังได้รับชมภาพอยู่นี้นะครับเป็นงั่งรุ่นแรกทั้งคู่นะครับ มีการจัดสร้างในปี 2542 นะครับ เป็นงั่งรุ่นแรกนะครับผม อันนี้จะพูดถึงในส่วนของงั่งตัวผู้นะครับทางด้านขวามือ งั่งตัวผู้เนี่ยมีงานเก๊เยอะนะครับส่วนตัวเมียเนี่ยไม่ปรากฏมีของเก๊นะครับ ถ้าเจอตัวเมียเนี่ยแท้เลยนะครับผม จะเก๊แต่เฉพาะตัวผู้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกนะครับในส่วนของงั่งตัวผู้นะครับผมว่า เราจะพิจารณาได้อย่างไรนะครับถึงเราจะแยกแยะได้นะครับว่าเป็นงั่งรุ่นไหนนะครับ ครับผมซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้จะต้อง อธิบาย ใช้เวลาคลิปยาวพอสมควรนะครับเพราะว่า ไม่อยากจะต้องอธิบายหลายคลิปหลายรอบนะครับ เอาเป็นว่าจะสรุปจบ ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับในการ ที่จะพูดถึงงั่งหลวงพ่อฤทธิ์นะครับในทางช่อง YouTube ของศรีธนญชัยนะครับ งั่งสองรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราไปตีเก๊วัตถุมงคลที่หลวงปู่สร้างมานี่ถือว่าเราเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ ดังนั้นนี่เมื่อหลวงปู่ได้ปลุกเสกแล้วนะครับ เมื่อเรา ได้ศึกษาข้อมูลอย่างรู้แจ้งนะครับเราไม่ควรที่จะไปตีวัตถุมงคลของหลวงปู่เป็นของเก๊นะครับ งั่งที่ท่านผู้ชมกำลังได้รับชมอยู่นี้นะครับเป็น งั่ง รุ่นหนึ่งกับงั่งรุ่นสองนะครับ งั่งรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นงั่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผม งั่งรุ่นหนึ่งเนี่ยจะต่อโค้ดทางด้านหน้านะครับ จะไม่มีต่อโค้ดด้านหลังนะครับผม ต่อโค้ดด้านหน้าอยู่ทาง ใต้ ขาจิ้งจกนะครับผม ส่วนงั่งรุ่นสองนะครับ จะไม่มีต่อโค้ดด้านหน้านะครับผม จะต่อโค้ดอยู่ทางด้านหลังนะครับแล้วก็จะตอกเลข2อยู่ทางด้านข้าง นะครับผมอันนี้คือในส่วนของงั่ง รุ่น2นะครับผม ตาของงั่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะเป็นตา ลงยานะครับจะไม่ใช่ตาติดพลอยนะครับ หรือถ้าจะเป็นติดพลอยก็น่าจะติดขึ้นมาเองทีหลังนะครับหลังจากที่ลงยาหลุด อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ในการสร้างเนี่ยนะครับ เราต้องอิงหลักฐานนะครับคือพระเนี่ยต้องมาพร้อมกล่องเดิมนะครับกล่องกำมะหยี่ กล่องกำมะหยี่เท่านั้นนะครับถ้า พระมาพร้อมกล่องเดิมนะครับงั่งของหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น1หรือรุ่น2ถ้าเป็นกล่องพลาสติก ฉากหลังแดงนะครับเป็นเหมือนโฟม อันนี้คืองั่งกีนะครับ เราต้อง บอกก่อนอย่างนี้นะครับว่างั่งหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย มีของเก้ของเลียนแบบมาเนี่ยถ้านับเป็นปีแล้วนี่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 10-20 ปีนะครับตั้งแต่ สมัยครั้งที่ ออกพระมาใหม่ๆนู่นแหละนะครับในสมัยปี 42 ปี 43 44 นี้ก็มีของเก้ออกมา ต่อท้ายมาเลยก็ว่าได้นะครับผม เอาเป็นว่าขอพูดโดยรวมโดยสรุปอย่างนี้นะครับ งั่งรุ่นแรกหลวงพ่อฤทธิ์เนี่ยต่อโค้ดด้านหน้าจะสร้างในปี 2542 นะครับส่วนงั่งรุ่น2เนี่ย จะต่อโค้ดเลข2นะครับทาง ด้านข้างนะครับแล้วก็จะต่อโค้ดตัวลอลึอยู่ทางด้านหลัง นะครับเป็นงั่งรุ่นรวยเงินเลยทองนะครับ งั่งรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี 2547 นะครับพร้อมกับขุนแผนรวยเงินรวยทอง นะครับผม ถามว่า ทำไมถึงกับผมได้ มั่นใจว่างั่งหลวงปู่ฤทธิ์รุ่น2รุ่นรวยเงินรวยทองเนี่ยเป็นงั่งที่แท้ นะครับผมก็ให้ดูกล่องกำมะหยี่นะครับผมดูพระเก่าเก็บนะครับได้ไปสืบถามสืบค้นข้อมูลมานะครับก็ปรากฏว่าเจอลังที่เขาเก็บมาตั้งแต่นมนาน นะครับผมก็มีงั่งรุ่นรวยเงินรวยทองเป็นงั่งรุ่น2นะครับผม สรุปอย่างนี้นะครับงั่งหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย ตัวผู้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ มีการจัดสร้างด้วยกันอยู่3รุ่นนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยตาต้อง ลงยาเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2หรือว่ารุ่น3รุ่น3นี่จะเป็นกระไหลเงิน นะครับทั้งหมดนะครับรุ่น3นี่จะเป็นกระไหลเงิน นะครับส่วนรุ่น2ก็จะต่อโค้ดเลข2นะครับ ก็เล่นกันง่ายๆอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ ก็ถือว่า ได้มา ส่งวัตถุมงคลหลวงปู่กลับคืนวัดนะครับผม สิ่งที่หลวงปู่สร้างก็ไม่อยากจะไปทำร้ายนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านได้ปลุกเสกจริงๆ นะครับผมส่วนของเก้เนี่ยก็มีนะครับเราก็พยายามแยกแยะนะครับผมก็ ถามว่าราคาเนี่ยในบรรดารุ่น1รุ่น2รุ่น3เนี่ย รุ่นไหนมีความนิยมมากกันนะครับก็เรียงมาตั้งแต่รุ่น1เลยนะครับผมรุ่น1นี่ก็ ราคาจะสูงนะครับผมเพราะว่าเป็นงั่งรุ่นที่นิยมแล้วก็หาได้ยาก จะต่อโค้ดทางด้านหน้าแล้วก็อุด2รูนะครับผมจะมีความอ้วนท้วนสมบูรณ์ ส่วนงั่งรุ่น2ก็จะต่อโค้ดเลข2นะครับตาก็จะเป็นตาลงยา นะครับผมทุกรุ่นครับ ก็แยกแยะอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในเบื้องต้นนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นงั่งรุ่นหนึ่งนะครับที่ต่อโค้ดด้านหน้า อยู่ที่ด้านฐานของ ด้านล่างของจิ้งจกนะครับผมแล้วก็ตาเป็นตาลงยาสีแดง นะครับลักษณะของงั่งรุ่นแรกเนี่ยก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม ถามว่างั่งหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยทำไมถึง มีความนิยมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทาง ต่างประเทศนะครับ ทางเอเชียเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะครับประเทศสิงคโปร์ไต้หวัน หรือทางมาเลเซียเนี่ยครับเขา นิยม งั่งหลวงปู่นะครับเพราะว่า ได้ นำงั่งหลวงปู่ไปใช้ไปพกติดตัวแล้วนี่ปรากฏว่าทำให้ กิจการเศรษฐกิจของเขานี่ รุ่งเรืองนะครับ ปรากฏว่าเขาก็มีใบสั่งนะครับสั่ง มาให้หางั่งหลวงปู่ฤทธิ์ตัวแท้ๆนะครับ เคยสูงถึง 10,000 บาทนะครับผมต่อราคางั่ง1ตัวของหลวงปู่ฤทธิ์ นะครับผม จึงไม่เป็นที่แปลกใจนะครับว่า ทำไมงั่งของหลวงปู่ฤทธิ์นั้นจึงมี ของเก๊ของเลียนแบบของถอดพิมพ์ของ ใหม่ออกมากันหลายรุ่นนะครับจึงทำให้ พี่น้องวงการพระเครื่องนะครับเกิดความสับสนนะครับ ครับผมและสาเหตุที่กับผมได้ออกมาพูด นะครับต้องออกตัวก่อนอย่างนี้นะครับว่ากับผมเนี่ย ไม่ใช่สายตรง นะครับในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์แต่อย่างใดนะครับ ที่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้นี่ก็เพียงเพราะ ต้องการที่จะ เผยแผ่บารมีของหลวงปู่ให้เป็น ที่รู้จักนะครับผมสาเหตุที่ทำคลิปเอาไว้เนี่ยครับ ไม่ได้มีแต่เฉพาะคนไทยที่ดูนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยก็ inbox มา ถามข้อมูลนะครับ inbox มาขอเช่า หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ นะครับผม ดังนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง มาสร้าง บรรทัดฐานนะครับมาสร้าง ความเป็นมาตรฐานนะครับให้แก่วัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ ก็เราเห็นหลายๆกลุ่มนะครับหลายๆประสบการณ์นะครับอย่างที่ว่า พระเนี่ย หาข้อสรุปกันไม่ได้นะครับเล่นมากำกวมกันตลอด ในกลุ่มนะครับแอดมินก็ทะเลาะกันนะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ สรุปแล้วเนี่ยสายอื่นเข้ามาเห็นเข้าเขาก็ไม่เล่นนะครับเขาก็นำไปพูดกันปากต่อปากว่า ไอ้รุ่นนี้แท้รุ่นนี้ไม่แท้นะครับรุ่น1รุ่น2บล็อกนี้เล่นบล็อกนี้ไม่เล่น มันก็เกิดความสับสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ยิ่ง ชาวต่างชาตินะครับให้ความนิยมด้วยแล้วนะครับ เราก็ต้อง มาสร้างบรรทัดฐานนะครับเพื่อไม่ให้ วัตถุมงคลของหลวงปู่นั้นเป็นที่สับสนนะครับแล้วก็เป็นที่เล่นง่าย สู่มาตรฐาน สากลนะครับข้อมูลที่ เป็นความจริงนะครับไม่ว่าจะอีกสัก50 ปีหรือ100 ปีนะครับ ก็ต้องเป็นความจริงภายในอนาคต นะครับผมเราทำลงเอาไว้เสียเวลาอัดวิดีโอเอาไว้สัก 10-20 นาทีนะครับก็ถือว่า ไม่เป็นการเสียเปล่านะครับข้อมูลวันนี้นะครับที่ลงเนี่ยเมื่อ วันที่ผมพูดอยู่นี้นะครับก็คือวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็พูดตาม เนื้อผ้านะครับตามสิ่งที่ผมเห็น ที่บอกว่างั่งหลวงปู่ฤทธิ์ตา เป็นลงยาทั้งหมด ไม่แน่นะครับผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย พวกที่มันจ้องจะทำเก๊มันก็อาจจะไปลงยาตาม หรือมันก็อาจจะไปต่อโค้ดใหม่เปลี่ยนโค้ดใหม่ตาม ก็เป็นไปได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่อัปเดตในปัจจุบันนี้นะครับ ครับอย่างไรเราก็ต้องหาหลักสังเกตจุดใหม่ๆนะครับหาหลักพิจารณาใหม่ๆที่ ของเก๊มันไม่มีทางที่จะทำได้นะครับ ก็ถือว่าทุกคนนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับช่วยกัน อนุรักษ์นะครับช่วยกัน ส่งเสริมนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ ให้เป็นที่แพร่หลายนะครับให้เป็นที่ รู้จักนะครับของคน ต่างประเทศด้วยนะครับผมแล้วก็ของคนในประเทศด้วย นะครับผมจะเป็นการดีนะครับช่วยกันอนุรักษ์พระเครื่อง นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยมีการจัดสร้าง หลายรุ่นนะครับแต่ วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ย ในส่วนหลักๆเลยนะครับจะนิยมก็มีงั่งเนี่ยครับงั่งกับพวกอิน พวกลูกกรอกเนี่ยครับที่ ถือว่าเป็นสายเมตตานะครับ อันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ จะเรียกว่าหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยงั่งของหลวงปู่เนี่ยเป็นงั่งเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องเมตตาเนี่ยหลวงปู่ ไม่เป็นสองรองใครนะครับในประเทศ ในสมัยเมื่อปี 2547-48 นะครับก่อนหลวงปู่จะมรณะเนี่ย ในสมัยนั้นนะครับก็นะครับเป็นตั้งแต่ปี 4 42 43 44 จนไปถึงปี 47 ก็หลวงปู่ท่านได้เริ่มสร้างงั่งนะครับ ท่านจะเดินสายนะครับ ปลุกเสกเนี่ย ต่างประเทศท่านก็ไปนะครับในยุคนั้นเนี่ยจำได้ว่าในปี 48 เนี่ยท่านเคยไปปลุกเสกถึงประเทศมาเลเซีย นะครับผมลูกศิษย์ลูกหาทางนั้นท่าน ก็นิมนต์หลวงปู่ไปปลุกเสก นะครับผมดังนั้นนี่ จึงไม่เป็นที่แปลกใจนะครับว่า ในเรื่องของเมตตาค้าขายเรื่องของความเจริญก้าวหน้านี่หลวงปู่ท่านก็ เจียนจัดนะครับเจียนจบในเรื่องของวิชาเพราะว่า เมื่อกล่าวไปแล้วนี่ หลวงพ่อคูณนี่ท่านได้ยกให้หลวงพ่อฤทธิ์เนี่ยเป็นศิษย์รุ่นพี่นะครับศิษย์พี่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าได้ ศึกษาเล่าเรียนวิชาเดียวกัน นะครับจากสำนักของท่านอาจารย์คงวัดถนนหัก นะครับผม ก็ถือว่านะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ท่านทำมาดีแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปที่น่าจะสมบูรณ์นะครับที่สุดของ ในการอัดวิดีโอในส่วนของการนำเสนอนะครับของในส่วนของงั่งหลวงปู่ฤทธิ์ให้แก่ทุกท่านนั้นได้รับชมนี่ครับผมหวังว่า ทุกท่านนั้นคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สิ่งที่กับผมพูดไปในคลิปนี้นะครับก็ สิ่งใดที่ไม่ถูกนะครับก็แนะนำก็เสนอเข้ามาได้นะครับผม กับผมก็จะได้นำไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อเป็นการ สร้างมาตรฐานนะครับให้แก่วัตถุมงคลของหลวงปู่ได้มี ความเป็น standard นะครับความเป็นมาตรฐาน ต่อไปนะครับ ก็ นะครับ ในวันนี้ก็ถือว่า ได้พูดถึงในส่วนของงั่งนะครับตั้งแต่รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 แล้วก็หลักพิจารณานี่ครับก็พอสมควรแก่เวลา นะครับผมก็เป็นคลิปที่ ยาวพอสมควรนะครับวันนี้ ก็อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผมถ้าโอกาสหน้านะครับมี วัตถุมงคลนะครับในรุ่นต่างๆหรือมี เรื่องราวนะครับในส่วนของ พระเครื่องนะครับก็จะได้นำมาพูดคุยนำมาพบปะ นำมาสนทนากันในส่วนของ YouTube ของศรีธนญชัย168 Channel นะครับผมอย่างไรก็ขอฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ที่เข้ามารับชมทุกท่าน นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ